สวัสดีทุกท่าน วันนี้เรามาทำบุญเนื่องจากในวันอาสาฬหบูชาที่วัดอะไรนะ
ที่วัดน้อย
วัดน้อย อะไรนะ วัดน้อยวรวิหารนะ
วัดน้อยสุวรรณารามพ่อความจำสั้นระยะสุดๆอ่ะ
อ๋อ วัดน้อยสุวรรณาราม นี่ให้ดู
<laughs>
สวยเชียว
เฮ้ยพระองค์ใหญ่ไห่ว้ก่อน
นี พระกระจายด้วยวัดสังฆจาย ที่จอดรถกว้างมากเลยนะ อ่า ตรงนู้นเป็น อ่า ท่านท้าวเวสสุวรรณ แม่นางกวัก นี่ อันนี้ซุ้มประตูเข้าวัดนะครับ ลอง search ดูแล้วกันนะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน มาทางแพร่กษาแล้วก็ ข้ามรถมาข้ามถนนมากลับรถอีกทีหนึ่งแล้วตรงนู้นเป็นโรงเรียนนะครับ สีม่วงๆเมื่อกี้เป็นโรงเรียน มาถึงก็เดินเข้ามาเลย ขับรถเข้ามานะที่จอดรถเยอะ มีของขายข้างหน้าทางเข้าเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นวัดที่ใหญ่ดีนะครับ ใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะเข้ามาทำบุญกันนะครับ นี่ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยโอ้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นร้านขายของนะครับ ที่เข้ามาขายของ สวยเมล่า สวยเมล่า นะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกันข้างใน เรามาถึงทางเข้าด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีที่เขาจัดสำรับกันเอาไปถวายพระนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันว่าโอ่งอ่างกว้างขวางขนาดไหน นี่ตรงนี้ก็เป็นที่จัดสำรับนะครับ เพื่อที่จะไปถวายพระนะครับ บริเวณนั้นก็จะเป็นบริเวณที่เอาไปสำรับไปถวายพระกัน ญาติโยมมาทำบุญกันเยอะเลย จะเห็นว่าญาติโยมเอาสำรับผลอาหารผลไม้รากไม้มาถวายกันเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นวัดที่สวยด้วย มีที่นั่งสำหรับคนที่เข่าไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็นี่มีธรรมาสน์แล้วก็มีต้นกฐินด้วยนะกฐินพระป่ามาดูหน่อยถวายสังฆทานธรรมาสน์แล้วก็พระพุทธอยู่นู่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่ครับ สงบด้วย คนมาเยอะขนาดนี้ก็ยังไม่มีเสียงดังจอแจนะครับ ถือว่าสงบดีใช้ได้ แนะนำครับ มาทำบุญกัน